ไงสวัสดี สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์วันคริสต์มาสไม่ได้เจอกันนาน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมแล้วก็คอยดูผมนะครับถึงจะไม่ได้สม่ำเสมอ แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ คนที่ยังอยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณมาก แล้วก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนานกว่านี้นะ เพราะว่านี่ก็จะปีใหม่แล้ว เพราะว่าปีใหม่ก็เดี๋ยวมีเทศกาลแล้วก็ไม่ค่อยว่างใช่ไหมถ้าเกิดเห็นตัวผมสายก็ไม่ต้องแปลกใจคือผมเดินครับ ผมเดินไปด้วยระบบอัดคลิปไปด้วย มันไม่ใช่คอนเทนต์ มันไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆ <laughs> แล้วตอนนี้ผมคือผมกลับจากการกินข้าวแล้วผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนยังอยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้ งั้นเอาเป็นว่าสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินอิ่มเงินไหลมาเทมาอย่าลืมมาเปย์ผมด้วยนะ ถึงผมจะไม่ไม่ได้เปิด donate ก็เถอะ <laughs> อยากเปิด donate อยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่นะ ในปีหน้าปีปีปีหน้านี่ไม่ได้ปีหน้า <laughs> ลิ้นผ่านลิ้นผ่าน <coughs> โอเค Merry Christmas ไว้เจอกันใหม่นะเจ้าหนูน้อย องครักษ์ของข้า ไม่สิ เจ้ามนุษย์ที่แสนน่ารักของข้าเมียก็ซิลลาผู้นี้ขอลาไปก่อนแล้วนะอ้ออีกอย่างหนึ่งมาดูคลิปผมเยอะๆนะ แชร์เยอะๆล่ะ กดไลค์ด้วย คอมเมนต์ด้วย เหงาเนี่ย ไปแหละ